พุทธวจนะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดอานาปานสติ หมวดกายานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน Upādānapaccayā bhavo. เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ Bhavapaccayā jāti. เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ Jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho. เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร Saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho. เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป Nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho. เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ Saḷāyatananirodhā phassanirodho. เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ Phassanirodhā vedanānirodho. เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา Vedanānirodhā taṇhānirodho. เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา Taṇhānirodhā upādānanirodho. เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน Upādānanirodhā bhavanirodho. เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho. เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรา มรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม